เด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสิงห์ชัยธนินซ้อนอัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองจำนวน 407 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นายสมศักดิ์เวชวิไลรองอัยการสูงสุดนายธรรมชาลีจันทร์อธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายบรมศักดิ์ธรรมชัยเดชาเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองถึงการปฏิบัติงานที่ต้องใช้วิจารณญาณที่เที่ยงตรงถูกต้องและใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ
งานในหน้าที่ของท่าน ต้องอาศัย คุณสมบัติสำคัญ ประการหนึ่ง คือ วิจารณญาณ อันเที่ยงตรงถูกต้อง วิจารณญาณดังกล่าวนั้น จะเกิดมีขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคนเรา มีความรู้สึกที่ลึกซึ้ง กว้างขวาง มีประสบการณ์ที่สร้างสมมาอย่างเพียงพอ และมีใจเที่ยงตรงเป็นกลาง สามารถคิดพิจารณาสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆได้ตาม เป็นจริง จึงขอให้อัยการทุกคน หมั่นเสริมสร้างวิจารณญาณ ของตนอยู่เสมอ และปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่าง โดยใช้วิจารณญาณอันรอบคอบ ประกอบด้วยหลักวิชา หลักเหตุผล และหลักธรรม แต่ละคนก็จะสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ให้สำเร็จ สมบูรณ์ได้ตามที่ตั้งใจมุ่งหมาย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีสภานายกสภาลูกเสือไทยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา 17:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสภานายกสภาลูกเสือไทยและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเป็นเกียรติประวัติแก่คณะลูกเสือแห่งชาติ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบ 75 ปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2454 และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2530 กับเพื่อส่งเสริมกำลังใจแก่ผู้อุทิศตนให้กิจการลูกเสืออย่างแท้จริง คณะลูกเสือแห่งชาติจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งทางกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีมีความเจริญก้าวหน้าทั้งนี้เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติโดยให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษไว้สำหรับพระราชทานแก่ผู้ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1และผู้มีอุปการะคุณช่วยเหลือกิจการลูกเสืออย่างต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนับแต่วันที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 1มีลักษณะเป็นดวงตราด้านหน้าเป็นรูปไข่พื้นลงยาสีน้ำเงินขนาดกว้าง2เซนติเมตร5มิลลิเมตรยาว3เซนติเมตร3มิลลิเมตรกลางดวงตรามีตราหน้าเสือประกอบวชิระเงินล้อมด้วยเม็ดไข่ปลาสีทองและมีรัศมีเงินโดยรอบ8แฉกขั้นด้วยกระจกด้วยกระจังสีทองเบื้องบนมีพระมหามงกุฎรัศมีฉลุโปร่งและเลข9สีทอง ด้านหลังกลางดวงตราเป็นดุมพื้นลงยาสีม่วงมีรูปตราของคณะลูกเสือโลก เบื้องล่างมีอักษรสีเงินว่าเราจะทำนุบำรุงกิจการลูกเสือสืบไป ที่ขอบส่วนบนของดวงตรามีห่วงห้อยแปรแถบสำหรับคล้องคอขนาดกว้าง4เซนติเมตรมีริ้วสีเหลืองกว้าง2เซนติเมตร2มิลลิเมตรอยู่กลางริมทั้งสองข้างมีริ้วสีขาวกว้าง3มิลลิเมตรและริ้วสีดำกว้าง6มิลลิเมตร